หนูกินไอติมเบ้าเดี๋ยวพี่พาไปซื้อวันนี้พี่ถูกมีตังค์เพียบเลย
บิงเราไปกินไอติมกันไหม เอาเลยไปกันไปกัน
ขึ้นมาเร็ว
บิงนั่งตรงนี้
อย่าตะโกนเรียกสองสามคนนั้นนะว่าเขาอะ วิ่งไหมอะวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหมหาย ดูนู่นดูดูดูไม่มี
วิ่งไปหายไปไหนอะ
เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่
ขุดดูว่ามีอะไรหรือเปล่า
มีสมบัติหรือเปล่า หรือว่าขุดหาเผือกหามันกัน
ขุดหาเผือกหามัน
น้องบิงมีอะไรกินมั่งน้องบิงได้ผักแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรกินเลย
นี่เด็กๆน้องบิงน้องไบร์ทเดี๋ยวพ่อแบงค์อาจจะไปซื้อกับข้าว เล่นอยู่กับพี่เบสก่อนนะพี่เบสพี่เบสมานี่หน่อย พี่เบสครับอยู่ที่สนามเด็กเล่นน่ะดูน้องบิงน้องไบร์ทให้หน่อยสิ เดี๋ยวเอาแบงค์มานะแป๊บเดียว ดูดีๆนะ อย่าให้น้องคาดสายตาเลยนะครับโอเคโอเคนั่งเฝ้าน้องก่อนเดี๋ยวแบงค์มา
พี่เบสเมื่อไหร่พ่อจะมา
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ10 นาทีน่าจะมา
เบส
น้องก็ยังเพลินๆอยู่อะเรามาเล่นกันไหม
แต่เราต้องดูแลน้อง
ไม่เป็นไรหรอกน้องอยู่แค่ตรงนี้เราเล่นแค่ตรงนี้เอง ก็ได้ เล่นกัน ฝึกเลยฝึกเลยเธอฝึกเลย
แล้ว อันนี้ โอ้หินเยอะมาก
อยากได้เด็กผู้หญิง2 คนผู้ชาย2 คนเด็กมากมากอ่ะย้ำอีกเด็กมากมาก วินั่นไง มีกลุ่มนี้ เด็กเพียบเลย โอ้หนู กินไอติมเบ้าเดี๋ยวพี่พาไปซื้อวันนี้พี่ถูกมีตังค์เพียบเลย
บิงเราไปกินไอติมกันไหม เอาเลยไปกันไปกัน
ขึ้นมาเร็ว
บิงนั่งตรงนี้ นั่งกัน ตัวใหญ่
โอ
พี่จะพาหนูไปไหน
อ๋อพี่จะพาไปร้านไอติมอ่ะพี่เคยไปอยู่ร้านนั้นมีของเยอะมากเลยไอติมโอริโอที่บอกว่าหายากก็มีนะ
ไปกันหนูหิวไอติมแล้ว
ได้หนู พาไปร้านไอติม อย่าตะโกนเรียกสองสามคนนั้นนะว่าเขาอะ
สนุกจังเลยเล่นสเก็ตตอนเย็น
เบส วิ่งไหมอ่ะวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหมหาย ดูนู่นดูดูนู่นไม่มี
เฮ้ย บิ๊กไบค์หายไปไหนอ่ะ
วิ่งไหม ไปเร็วไปดูดิ เนี่ยเบสเมื่อกี้น้องบิงน้องไม้อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ต้องหา FC เอา FC
FC น้องบิงน้องไม้หายไปนะ
มีคน ขี่มอเตอร์ไซค์มารับบิงไบค์ไป
เฮ้ยใครจับตัวบิงไบค์ไปอ่ะ
มันมาด้วยยังไงอ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์สีแดงๆและใส่เสื้อสีขาว
พี่เกสผมว่าไปตามหาบิงไบค์กันดีกว่าว่าอยู่ที่ไหน
แต่ว่าบิงไม้เล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมแล้วงั้นเราก็หาที่สนามเด็กเล่นกันก่อนนะไหม โอเคปะ
น้องบิงที่เขาจะพาเราไปซื้อไอติมที่ไหนอ่ะไม่รู้ไม่รู้
มันนี่ มันนี่จะหนีไปไหน ตัวดี รอกันอยู่ตรงนี้ รอคนมารับพอคนมารับพวกแกฉันก็จะรวย ถ้ารู้ว่าหนีไปไหนนะจะเจอนี่โดน
เบสมาเร็วมาเร็วนะเจอน้องแล้วเจอน้องแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ไอเบสไปช่วยน้องก่อนเบสไปช่วยน้องเดี๋ยวพี่จับโจรเอง
ไม่พี่มาช่วยน้องบิงไบค์พี่มาช่วยแล้ว
พี่แม่ช่วยด้วยหนูอยู่ตรงนี้
บิงไบค์พี่มาช่วยแล้ว
เย้
เป็นอะไรพวกโจรทำอะไรหนูไหม โอเควันหลังก็อย่าไปเชื่อใจพวกนั้นนะโอเคไหมโอเคไปแล้วกลับบ้านกัน
เรื่องเนี้ยสอนให้เรารู้ว่าเราอะต้องดูแลน้องให้ดี น้องยังตัวเล็กอยู่อาจจะคลาดสายตาไปได้
แล้วก็อย่าเชื่อใจคนแปลกหน้า
ใช่มีคนแปลกหน้ามาบอกว่าพี่จะพาไปซื้อขนม อย่าไปด้วยนะ มีคนแปลกหน้ามาบอกว่าพี่จะพาไปซื้อไอติม
หรือว่าจะพาไปกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยเผื่อแบบเขาไม่รู้จริงหรือเขาเป็นแบบพวกแบบโจรแบบนี้ด้วยนะ
เราอย่าเพิ่งไปกับเขานะ เราต้องรอคนที่เรา
เนี่ยโจรแบบหน้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับและเราเนี่ยต้องดูน้องให้ดีนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือน
แล้วก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะ
สองคนนี้นะครับ
ว่าอย่าไปหลงเชื่อคนแบบนี้นะคะ
ครับ เฮ้ย
<laughs>